สบายดีพี่น้อง พาโทษดึกดื่นกับเราอยู่
ต่อมาบักใหญ่เลยครับบัดนี้
มาเทียงไอเข็ม ไอดาวบรรณา มาอย่างดึกดื่นวะ เมียเราได้ลูกบ่
โอ้ต่อมาแล้วบักของเก่งมันเป็นพนักเนาะ
ก็ได้ว่านอนแหละ หมดแล้วลูก หึ
ลอยกระทงนะนี่แหละในห้วยนี่แหละ
ฮะ
เขาบ่ทันมาดิลูก
ยัง เข้ามาแล้วเป็นเที่ยงว่าดาวยัง เลยไปทาเขาอยู่แถวอัน
เป็นหยัง แล้วก็
เออเขา
ไปทาเขาเจ้าอยู่แถวอัน
ดีโดดีโด
ห่วยนะบ่ได้แล้วว่ะ
โอ้ย มืดนะกว่า ฮอดบ่เห็นฮอดอีหยังอันนี้นะ
พี่มาถามที
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มืดเลยคือเฮ้ย มันกล้องบ่
พี่มาพี่มา
มานะพี่
กล้องบ่จะงามแล้วบ่ดาวรุ่นนี้นะ เป็นได้
เลี้ยวมาหือเราอยู่ไพ่แล้ววะ
ว่าไหน
เออ
โอ้ว่าเป็นอยู่ไผเดี๋ยวได้ว่ะ
เออใครแน่
เดโด
นี่
หากับปักเลอะ กินข้าวแรงกันยังเฮ้ย
นกเขียด น้อย แค่นั้นบุพี่งานเรากระทง
บ่มีในทางบ้านเขานะไอ้ดะ
เขาไม่นิยมกันเขายังเชยกันอยู่
เขาเจ้าบริจาคในทาง
ได้อยากกระทง
ให้ป้าเอามา
ไปเขาเงินเส้น
เบิ่งโทรทัศน์อีกบ่ได้นี่
นี่ โอ้น้องเนยก็นอนอยู่พี่บ่
อยู่ทีแล้วจ้า
เออ
ไม่น้อยก็เข้ามาในเนาะ เนยใหญ่เกลือละ
เนยหน่อยเนยใหญ่บ่ บ่ได้มาแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ย มาบาดนี้ป้าตัวเทียงบ่ดาวพ่วงเอิดเกิดด้วยบาดนี้ ต่อตอนได้ก็บ่ดาวเดือน6ว่าแต่ตอน
เออประมาณ
เออพวกข่อยก็บ่ได้มาเนาะ
ไปสิปลูกเสื้อน้อยอยู่
ใช่เฮ้ย
พูดแล้ว
ยังนะถ้ากัน
มองไหน
เด่นเธอขนองลงน้อยหนึ่ง
ซึ่งอีหยังนี่
เชิงของน้ำนี่แหละ
น้องน้ำมานี่บ่
เออ
ติดคูณขึ้น
มาตอนมืดๆพี่น้องเอ้ย ตอนกลางเว้นกับบ่มาได้บุกมากลางคืนโลด
บุกมากลางคืน แม่น
เมื่อไปมาลังเกียอยู่กลางคืน
มาแว่บางคำนี้มาแต่อันนี้ และหมอเขาว่าในได้ฉันชาวน้ำนะ ใกล้สิฮอดมือคลอดแล้ว
เขานัดวันที่เจ้าหาอันกาย
กาสิหา
วันที่เจ้าหา เอาเลยนึกว่าอัน
เช้ายังซะเดี๋ยวนี้
เจ็ดเดี๋ยวดิ
นึกว่าเพิ่นคลอดลูกเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยมาโอ้
<laughs> ปัดชีอ้อมๆอีกซะแล้วนั่นนะ
เข้าใจผิดเองบ่แม่นหยังเนาะ มาที่อ้อมๆไว้เนาะมาที่อยากมืดๆแน่นะโอ้เพิ่นย้านคนน้อยเหลื่อมตาว่ะเพิ่นเลยบ่เปิดไฟเออ
เรารุ่น ได้สองสามมื้อ
โอ
ไม่ได้
้
อืม
เลย
หากบ่ได้ต่างบ่ยัง โอ้ย
ยังบ่มีอาการเลยบ่
อึ้งเป็นอึ้งยังแบบโอ้ยอึ้งแห้งอะ
อ๋อ <laughs> อ๋อบางที
ย่านว่าต่าง
ฮอนมืดแล้วเขารวยเคลียร์ออกง่ายๆก็มี
อืม
เนาะบัด
มันมือเจ็บแล้วก็ออก
เจ็บแล้วก็ออกบ่ได้ยากเลยผู้บ่ยากเลย นี่
อืม
บ่
บ่ร้านข่อยอันนาจี้นะ
อืม
เจ็บประมาณ9 โมงนี่ ไปฮอดบ่ายโมงออกโลด
เออ
บ่ได้เจ็บหึง ได้ง่าย
ใช่แน่นะ
อื้อ ว่ายามกลางเว้นนี่ขนาดยามเช้านี่นะ
ไปกับตอนบ่าย
ตอนน้องมิ้นน่ะเป็นอาทิตย์
นี่บ่ว้าว
<laughs>
ลูกสาวกัน
เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์ก็บ่ได้อันนี้นะ
เจ้าหัวใหญ่เฮ้ย
เร็ว ไม่เขาก็คือปาดไม้ขึ้นนี่
คู่มือ
อันนี้เบย
อะไรวะ
เออ
<laughs>
11 12โมงยังอ่ะ โอ้ยพ่อบ้านก็บ่ไปบอกไปเตือนน่ะบ่ว่า
อืม
อ้าว
ก็ได้
ทางเหนือผมบ่
มันผู้นอน ก็ทะลุแล้วเนาะเวลานอนคักๆ
โอ้แถวน่ะโอ้ยนี่นะนี่หน้าบ่ขวัญนี่
เอา
อืม
แค่นี้บ่
เรือจะย่ำแรงไหนสมมุติว่า5 โมงนี่เอาแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มจนฮอดเที่ยงคืนพู้
สตาร์ทเครื่อง โอ้
แง่นอยู่แล้วโอ้ย
ว่าสิพากัน
เอาก็สิลอยในน้องอยู่แล้วก็ได้
เออ ยังไง
ไปไกลออกทางนี้นะไปไกลจากเที่ยงก็บ่ได้
ยังไงยังไงยังไง เออ
งานขโมยขโจรหลาย
เออ
เออป้าน่ะเขานอนบ้านบ่
แม่นสบายดีพี่น้อง
เออจะว่าจากสมออยู่
ถึงว่า
คิดว่าเพิ่นรับแหละสะดอก
เออ
ค่ะนอนบ้านนอนบ้านแต่เฮิงแล้วเป็นปีแล้วบ่จัก
อืม
ไปนอนอยู่บ้านหั่นแหละดีแล้ว
แนวนั้นบ่ซั่นน่ะ
มันอยู่หน้ามันหลาย
แม่นนั่นแหละ
อยู่บ้านผัด
มัน
ใช่แน่
อยู่บ้านแค่แน่เฮือนกินเฮือนน้องใกล้กันเนาะ
อืม อืม
ให้ดอกมันเฮียนเฮือนที่
อยู่หน้าผัดเปรี้ยวเขาว่านี่แหละ
มินนี่
โด้ย
กระทงจะเด้
ฮามาไอ้เข้มคือคักเถิดล่ะ
เจ้าเป็นสมอง
อืม
จอมหลักไกล
ดีแท้ จอมโจร
เบิดทาง
ๆรถเป็นทาง
จอมโจรละใกล้ๆว่าเลยมานี่ดู มานี่มานี่
เยอะเยอะ
โอ้
นะ
ดีโด้มาชื่อพะเนี่ย
ดีโด
เห็นลุงมาถ่ายคลิปมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยก็เลยเดี๋ยวเพิ่นใกล้สิคลอดแล้วเนาะใกล้ว่าใกล้แล้วนะมาพันว่าอ้อมเฮ้อชอบมันก็น้อยวะ
ใกล้ เอารถ
ลิ้วเข้ามาเออ
ค่อยบ่บอกค่อยบ่ติ
อ้อมนี่แต่เก้าแม่นอะไรนะว่าดาว
มาแล้ว ละซาผัดแป้นเฮือนอยู่กำมาได้นะ
เพิ่นผัดไปเพิ่นอยู่กรรม
เออ
ก็เลยว่า
บ่ได้
เออ
ระบาดตัวจอถามโทรถามเราก่อนว่าซั่น <laughs> มาก็คอยเจาะมาอีกนะ ฮะพอมาคืออีกอ้อมตารางนะว่าซั่น
กระบวยก็เตรียมมาแล้วเนาะกระบวยกินฮ้อนแน่เนาะ
เออ
โอ
เออ้
เตรียมพร้อมแล้ว
เดี๋ยวจักสิได้กินหรือบ่ได้สิอยู่กำหอนหรือกำเย็น
อ่ะ ตาพังเบิ่ง
ทางเบิ่งทางเบิ่ง
หอนมือออกคนละ
รอรุ่นพี่น้องเอ้ย
เออรอรุ่น
แต่เก่ากันเลยกำหนดเนี่ยมันจักเบิ่งว่าเฮิงแท้
เฮาก็บ่มี
คันมันส่งสัญญาณยังว่ายังบ่ส่งสัญญาณอยู่
จังว่า นี่สัญญาณก็ยังบ่ส่ง เก่ามันก็มีสัญญาณเตือนเนาะเล็กๆน้อยๆนะสมมุติว่ามันใกล้เลย
อืม สิเจ็บๆแน่หั้นนะ
มันก็เตือนอยู่ดอกอันนี้ก็ได้
เออมีเตือนอยู่
ป้าป้า
เออกระทบปรับอยู่ดอก
เออ
นี่โอ้ยบ่เฮิงบ่อาทิตย์ดอก
ป้าก็คุยคุยแล้วพี่ได้ใต้พี่ได้ อยู่ลุ่มพี่
อันนี้ก็แม่นด็อกเตอร์เดี๋ยวพี่น้องไปคาดคะเน สามีมินนี่นะห้วยอาทิตย์หนึง
ทิศหนึ่ง
บ่ได้ดำให้บ่ได้ดำนะแต่เมียเจ็บเจ็บไปเจ็บเอวพี่ได้บ่ได้เจ็บได้แต่ท้องนะ
เออ
พี่เจ็บพี่
เจ็บแอว
ขึ้นมาบีบสติงแล้วดำนางงอกอยู่คนเดียวอยู่ทุ่งกู
อืม
เอ้าถือให้
เป็น
เที่ยวข่าวแต่ป่าของมันนี่คือบ่ถ่ายเด้ว่าขออนุญาตนำพี่น้อง
แข็ง ถือให้ หน้าแข็งแน่แถวให้ยาวเด้บ่ดาวว้าเธอดำช่องไอ้น้องจนบ่ายโมงให้นะ
เออ
ตะกี้มันเนาะยังถูกยากอยู่
อืม
โอ้ย
ดีได้ตะกี้นะ
มันบ่ได้มีคนได้แต่กี้
บ่
อืม
ได้
ได้ค่อยมีไผบ่
โอ้ยบ่ได้แต่บ่มีคนแต่บ่มีเงินจ้าง บ่มีเงินจ้าง
บ่มีคนในครอบครัวนี่แหละไผก็
เออคนใน
อ่
อยู่กันบ่
ครอบครัวก็บ่
า
หลายๆเออ
มีเออ ลุงเพิ่นก็ยัง
ไปก็ไปเห็น
อยู่กรุงเทพ
เฮ็ดงานอยู่ กรุงเทพ
แม่ติ้งมอก็อยู่กรุงเทพเออบ่แม่นเนาะลืม
ไม่ทิ้งขึ้นมาพี่นะ
อยู่เฮือน จนมันได้มันพี่แม่ติ้งมอจังไป
ดำหน้านี่ห่วยบ่จนบ่ายโมงติ
โอ้ยบ่ายโมงกินข้าวข้ายหน้าเลย
ดำนาแล้วเลยเนาะหมอแม่ติ้งมอไปนะ
แล้วนั่นแล้วเราจะไม่ไป
ไปก็บ่เฮิงหรอกหมอก็ขึ้นฮอดลานลบขึ้นมาอีก
จักปีแล้วมินี่ จักปีแล้วมินี่
7 ปีเลยดิ คือว่าข้าวเดียวนะ
เออ
7 ปีแล้ว
เริ่มเห็น YouTube มาจักปีมาเลย5 ปี 4-5 ปีแล้วเนาะ
4 ปี 5 ปีนี่แหละ
คันฮู้ว่าสิเป็นอันนี้โอ้ยเอาแต่ท้ายปีหัวปีพุ่น
เออ
จัก3-4นี่พอ
แม่นพอแล้วป่านนี้เนาะ
โห
เออ
แสดงว่า
พอมีกี่ปี
ยังสิเอาอีกอยู่ซะ
เอา
เอา
นี่มาหน้าขายกันหน้าไหมหน้าขายกันหน้าไหม
บักแม่นบ่นี่
หมกแมนได้บาทเนี่ยบ่ดาว
<laughs>
มิ้นแล้วก็แมนได้บาทเนี่ยอยากได้อยู่หรอวะ
บ่
อ้าวอยากจะน้องเติ้ลนะ
เอา อ้าว
เดี๋ยวลูกกันเนี่ยนะ โอ้ยจะได้เมื่อ
อ่ะหมอน้อยๆน่ะก็อยากเมื่อนำขนาด
ไปเต้นนะ
เห็นขึ้นรถ
เติ้ล
นี่ดองๆใส่หมออยากเมื่อนำเอื้อย
เมื่อมันได้
เอาเมื่อแน่เอาเมื่อแน่แม่ว่าน่ะอยากให้เอาเมื่อ
อยากเมื่อบ่
ถ้า
นอนนำ
น้อง
ว่าเป็นแห้งเลยเนาะ
เห็นเอื้อยเมื่อมากับ เมื่อกับข้าวใช่เอื้อย
สางใส่มันอยากไปนำ เห็นขึ้นรถแห่งคัก
กับตัว
ใหญ่ไวเลยเด็กน้อยกูมือนี่
เด็กน้อยใหญ่ชั่วโมงใหญ่
เปลี่ยนไปบ่
อืม
ไว้เลย
ว่าเลยแบบหน้าตามันเปลี่ยนลึกๆลึงขึ้นเขาเดียว
อืม
แบบผู้ใหญ่เลยได้
อะไรวะ ใหญ่ไว ต้องคลอดออกมายังน้อยหนึ่งพอเดือน2 เดือน3 เดือนผ่านไปแล้วเปลี่ยน
อืม
เดือน2 เดือนเห็นหุ่งเลยได้
ไปเรื่อยๆ
แต่เก่าโว้ยเนาะ
บางคน น่ะ 2-3 เดือนน่ะแข็งแหละโตน่ะ
อืม
คอตั้งแข็งเอาเลย
อืมแค่กระดอกแล้ว
ว่า
อุ้มตั้งได้แล้วเนาะ
เด็กน้อยคู่มือนี่มันแข็งแรงไวเนาะ
อืม
ตะกี้น่ะโอ้บ่เพื่อมันสิเปลี่ยนได้เออนั่น้โอ้ย
โอ ย
ดีโดดีโด
ดีโด้โด้
ใครแต่ว่ามีมาพี่น้องเอ้ยยังบังคับมึงคืนมาสั่นแล้วก็
มาพี่ไว้
อืม
โอ้ย
มาพี่ไว้
กระเจ้าเยื่องตลอดได้
จักโตทั้งเบิด
ถาม
แถวนี้ได้
อืม
โอ
อาหารพม่า
้
มาเร็ว
หลาย
ทหารหลายเนาะ
<laughs>
มาอะไร
อืมอาหารหลาย
ทหารใหญ่ามหลาย <laughs> แล้วนี่
คันเฮาบ่อยู่นะพี่น้องเอ้ยเป็ดไก่จักอิหยังเลยสิเสียแน่
ดีโดก็ยัน
อืม
ทอง
เสียอยู่นี่อย่าเขาลากคอไปอยู่นี่
แม่
อย่าเอาไปมกเข่าอยู่
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเขาเสียไปหันบ่
เอ้ย
และเขากินได้
โอ้เมียนเลย
เขาจับได้นะ แน่
ดู เถียงไห้เถียงนาเอาบัดแห่งทรัพย์สินหลายเนาะทั้งรถทั้งละอันนี้
แม่
หลายอย่างหลายแนว
รถเรือรถไถรถจักร เป็ดไก่หมูเห็ดเป็ดไก่
ใส่อิหยังก็บ่เหลือจักปลาเฮาก็สิบ่เหลือคือกัน
ตัวใหญ่ยามปลา
เอาก็ใหญ่อันนี้
นี่ดี <laughs> ปล่อย2 ปีมา
<laughs> 2 ปีปีละนิ้ว
น้องบาวด้านะโอ้ยยันหิวอยู่ปีนี้
มันก็ยันเหี่ยวยังว่าดาว
เป็นจั่งใด
เป็นอะไร
โอ้ยบางเกี่ยวข้าวนี่
คือว่างยา
เขาเห็ดผู้น้อง
ได้ผู้น้องอยู่
ปลาคอ
คนอีสา
นะ
เขาอิสา
แต่ว่า
ทำมาปีกายคือมาบัดตึกเลยเนาะ
เขาเห็นปีกายที่เขาขึ้นหลาย
อืม
เขาเห็ดแล้ว
อืม
ปลาคอบ่ดาวหากบ่มีแต่ปลาอย่างอื่นนะมีแต่ปลาคอล้วนๆซ้ำแขนกิ้วซ้ำขออนุญาตซ้ำ
เออ
อู้บ่
โปรตีนซ้ำ
ผู้น้องอยู่
ตายตาย
อืม
ก็เบื่อเฮ้อ
ผู้น้อง ซ้ำดำผ้าซ้ำมันนี่
เขาเบื่อแล้ว
ตัวใหญ่นั้น ยาวประมาณนี้ ต้องแทกไว้นะ
ได้
ที่เขาบ่ได้เนี่ย
เอามือแทกนะมันตาย มันอันเหลือแต่ซากมันนะบ่ดาว
เออ
เหลือเห็นแต่กระดูกมันนะ
ถ้ามันเป็นไปได้มันบ่ตายหรอกเนาะปลานะบ่มี
อืม
บ่
โอ้ย
คนแทก
เดี๋ยวยาเดี๋ยวยา
คันบ่เฮ็ดอิหยังมันสิเป็นหยังแต่เก่าก็ได้นะ
เขาเห็นอยู่พอเอาขึ้นหลายปีน่ะนะ
โอ้เขาว่า
อยู่แล้วเนาะ
ตายเขาหล่อเสียดายเด้
แต่การลงไปนะโอ้ยตบติบตบติบ
เงียบ ลงไปเดี๋ยวเงียบได้
โอ้
ซอยม้อย
ไปหม้ออย่า
ก็ว่าวางเนอะแล้ว <laughs> ทำสงกรานต์นะขอน้องเทศมา
ปลานิ่นก็โอ้ย
ตายเบิดบ่
หลาย หลายปลานิ่นว่าคั่นนะ
ตายเบิดบ่บัดนี้ก
ปลานิ่นน่ะบ่เห็น
ไปบ่ซั่นอยู่นี่
บ่เห็นตายหรือว่ายังไง
พะเยินสิไปปล่อยนะเฮ้ย
คันปล่อยนี่สิ
โอ้
มันไกลแน่เนาะ
นั่นเหรอ
อืม
คือเฮานี่ใครหน่อยได้นี่ติดแค่นี้เนาะ
ตาย ทำปล่อยไว้ให้เขากินได้นี่นะ
อืม
ปล่อยไว้ให้เขากินอะไรแหละ
แม่นบ่ดาวคันปล่อยก็ต้องแบบว่าเฮาต้องลงไปเผานอนเผาอยู่เตียง
เนี่ย
ใช้กันซื้อโซลาร์เซลล์แล้วไปติดจากสองอัน
ติดไฟไว้เนาะ
ประเทศก็มาแล้วไปจาก
บ่ได้เปิดเน็ตบ่ เห็นมาเนาะ
แต่ว่าแถวนี้บ่ได้มีเน็ตได้
เออเอาเจะโหลดคลิปอยู่ใช่จ้ะ
ฮะ
มีอยู่ต้นเสาอยู่หลังมุ้งนี้มีเบิดบ่อนใด
เอา
ขีดเดียวโหลดนะ
เป็นชั่วโมงเทื่อกะเป็นชั่วโมง
เน็ตขีดเดียว บางทีมันไวก็10ปลายนาทีอะขีดเดียวเนี่ย
เอา
เท่านั้นแหละ
เล่นอันนี้จะเฮาเล่นโทรศัพท์ยังนี่ใช่
ถ้าก็ต้องใส่เครื่องหนึ่งไปวางไว้หั่นแล้วก็เปิดฮอตเลย
เปิด
เอา
สั้นบ่ได้ได้สิมาย่างรอเล่นถ้าเดินแบบพระเอกนี่บ่ได้เด้อ <laughs> มือเด้อคือ
เอา เนาะช่างเป็น
มันห่าง
คือว่า มันอันนี้บ่มันป่าบังบ่
ไกลเติบ
อยู่บ้านโอ้ยคันอันไพ่ดับเนี่ยแม่นเล่นบ่ได้อยู่บ้านนะ
คันไฟดับเนี่ยแก็บได้บ้านคอยนะ
แม่นเพราะว่าเขาบ่มีจักรปั่นไฟ
แม่น
อยู่บ้านนาบ่อนะเขาว่ามีจักรปั่นไฟสำรองอยู่ได้
อืม
คันบางที ผู้เขาอยู่ในใกล้ๆนะคันไฟดับเขาไปติดโลด
โอ
มีสั้ญญาณ
คือ
คันเขาบ่ติดก็เหี่ยวคือกันนั่นแหละบ่มีจักขีด
แก็บบ้านก่อนก็ไฟดับแล้ว
เออ
โหลดคลิปนั่นเบิดมือก็บ่แล้ว
ลบแล้วลูก
โอ้กินแรงกันยังเนาะมื้อนี้
มื้อนี้ได้หมกเขียดน้อย
โอ
หม้กเขียดน้อย
โดย เขียนน้อย
พูด
นี่ครับมากับดึกอยู่บ้านสีเขียว
เพิ่นอยากหยอกเจ้าเลย
กินกันยัง
ที่หนังเค็ม
กินได้บุญบ่มา
กินอยู่พุ่นกิน
อันมาตรวจงานก่อนบ่เดินมาน่ะมาเบิ่งก่อนบ่
มาแล้วอันซุเพิ่นว่าเขาเจ้าสิลอยกระทงแล้วก็เลยเมื่อบ้านมาอันหาอาบน้ำอาบในแล้วก็อันนี้ปล่อยในบ้านในอาบต้องใส่ซักแห้งนี่น้องมื้อนี้
น้ำ
เบิ่งคักแล้วมันหนาว
อีโด
ลูกบ่ให้นอนนำก็สินอนอยู่นอกก็ได้
เห็นพอนอนอยู่ปะ
ตู้อีกขนาดเลย
เดี๋ยว
จุนะ
เอ้ยเช้าหา
จะนอนมันก็มาใกล้เขาดอกอันนี้นะ
แค่
มันเขาไปทางนั้นเจ้า
แต่หมอลึกหมออุ้มเราแล้วหมอเนี่ยมา
<laughs>
เออหมอยังมากจ้ะ
มักมาน้อย
มักมาเล่นน้ำคน
ไปะยันประเทศถา
ปะ
ฮะ
ไปพี่น้อง
เด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ขอบคุณละลายๆเบิดสุขุสุคน
ดีพี่น้อง
เด้อสบายดี